อวนดำวิ่งเข้า คลองมหาชัยครับนี่ปากอ่าวแม่น้ำท่าจีนครับ
ถ้ากูไม่หักช่วยไม่หมุนหรอกโน่นกัปตันมาแล้วเนาะ กัปตันชัยพัฒน์ ท้ายที่ลงพ่อเวอร์ ไม่กลัวนะครับ
อวนดำ
เพราะว่ามันหมุน มันจะหมุนใช่ไหม นะแจ็ค คือน้ำเนี่ยนะ ไอ้ตรงนี้มันเป็นทางสามแยก แล้วถ้ามันหมุนปุ๊บ เรา ม้วนซ้ายเลยเพราะว่าไอ้นี่ น้ำแห้ง ถูกไหม คือเช็คแล้ว แล้วหัวโค้งมันจะมีทุ่น10อยู่ตรงนั้น ทุ่น10ทุ่น9ทุ่น8ทุ่น7อ๋อพวกกัปตัน